ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขสุขคนนะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องเข้ายัง ส้มภาพบรรยากาศนะครับ ตลาดบ้านหม้อล่าสุดนะครับ พี่น้องครับ ปัจจุบันนะครับ ว่าจะเป็นนเรอนะครับจะคึกคักคึกคืนคือสมัยแต่ก่อนอยู่บ่ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่โหบ้านหม้อนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับ เอามาจาก ต้นซอยแล้วครับ มาอัปเดตนะครับ ภาพปัจจุบันของบ้านหม้อนะครับ ตลาดบ้านหม้อ แต่ก็จะมีแต่เครื่องเสียงขายนะครับพี่น้องครับ แต่สมัยนี้นี่จะเป็นการซ่อมนะครับและขายอุปกรณ์ นะครับ นี่ครับ แต่ก้อนนี่ก็แถวนี้นี่โหไม่ต้องห่วงพี่น้องเลย เต็มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเงียบๆในจังหน่อยพี่น้องเลย เป็นกล้องเป็นเกิ้งนะครับ เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แต่ก้อนนี่โห ยุคนั้นนะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงครับ คึกคักคึกคืนขนาดเลย แต่ยุคนี้นี่ก็คือเงียบนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ตลาดบ้านหม้อนะครับ เป็นร้านขาย ตามซอกซอยนะพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทางนี้สักก่อนพี่น้อง ย่างเลาะ ถนนก่อนครับทางเข้าซอย ตลาดบ้านหม้อนะครับ ปัจจุบันนะพี่น้องครับ อัปเดตบรรยากาศ เป็นเครื่องโซกเครื่องเสียงแต่ก่อนนี่โอ้หลายแท้พี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีแบบป้าปายนะครับก็ไม่ค่อยว่าคึกคักคึกคืนนะ เทียบกับสมัยแต่ก่อนนี่ก็คึกคักคึกคืนแล้วแต่ก่อนนะครับ ยุคเก้าศูนย์นี่ เวลาถ้าอยากได้แบบพวกเครื่องเสียงแบบ เครื่องเสียงแบบ รถยนต์เนี่ย มาหาอยู่นี่เลยครับบ้านหม้อนะครับ เป็นเครื่องเสียงนะครับ กล้องรถยนต์ ก็มีนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการนะครับ โอ้ ทางพีเนี่ยเป็นชุดใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้ลงลายเลยพี่น้องเลย นี่ครับ มันจะเป็น ลำโพง สำหรับไปต่อเติมเองนะครับ
เขาเล่นมึงก่อนแล้วนี่
นี่ครับ นี่คือภาพปัจจุบันนะครับ ตลาดบ้านหม้อนะครับ ก็จะมีคนมาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยมันจะ มีแม้ว่าจะเงียบ แต่ว่าจะให้เปรียบเทียบคือแต่ก่อนก็บ่ค่อยมีครับ ใช่เป็นพวกโคมไฟนะครับอุปกรณ์ไฟเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เป็นบริการซ่อมก็มีนะครับ ครับพี่ได้เป็นห้องซ่อมมอเตอร์นะครับ เป็นพวกอุปกรณ์อุปกรณ์สายไฟนะครับหลายพี่น้องเลย สายชาร์จในรถยนต์ โอ้ทางในก็มีพี่น้องเลยเดี๋ยวรอเบิ่งทางในเบิ่งครับ หลายซอกหลายซอยพี่น้องครับ เป็นวงลานจอดรถ ทางพี่จะเป็นร้านซ่อมนะครับ ขายอุปกรณ์ อ๋อเป็นแบบสายหุ้มสายไฟพี่น้องเลย อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เครื่องเสียงนะครับทางพี่ ยังไงเลยพี่น้องเลย นี่ ไฟสัญญาณต่างๆ นี่นะครับถ้าผู้ใดมาเครื่องเสียงเครื่องขยายนี่ไม่ต้องห่วงครับ มานี่เลยครับบ้านหม้อครับเยอะแยะมากมายอุปกรณ์ต่างๆมีเบิดครับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ อะไรต่างๆนะครับ มีรับซ่อมรับเสริมก็มีพี่น้องครับ ซอยนี้นะครับ ขายอุปกรณ์พัดลมพัดลมก็มีนะครับ สายฟงสายไฟนะครับ หลายซอกหลายซอยนะครับ ขายพวกอิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะครับ ซอยนี้จะเป็น มีหลายอย่างเลยพี่น้องเลย เนี่ยอุปกรณ์ซังนะครับ อุปกรณ์ไฟ นะครับ ซอยนี้ อุปกรณ์ซังก็มีนะครับ นี่อุปกรณ์ช่าง นี่ครับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย บ้านหม้อนะครับอุปกรณ์พัดลมก็มี นะครับ
ระวังท่อนะครับ
ทางพีนี่เป็น ร้านซ่อมพี่น้องเลยทางพีนี่ครับ ซ่อมอุปกรณ์ นะครับต้นพี ซ่อมพัดลม ส่วนมากซ่อมพัดลมนะครับทางพี มันจะเป็นสายไฟนะครับ สายเครื่องเสียงนะครับ ส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงหลายนะครับบ้านหม้อนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ เอาบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมาเฮอพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม